เหรียญกฐินปีสองห้าสี่หก หลวงพ่อเพี้ยน วัดเกริ่นกฐิน จังหวัดลพบุรีนะครับ เขาจะเรียกกันเหรียญที่ระลึกทอดกฐินปีสี่หก เหรียญประสบการณ์ห้าแชะนะครับ ขนาดของเหรียญความกว้างนะครับ สองจุดสี่ เซนติเมตร ความสูงนะครับ วัดจากล่างสุดถึงหูเหรียญสุดนะครับ ได้สี่เซนติเมตร สร้างอยู่ด้วยกันสามเนื้อ ก็จะมีเนื้อทองคำ มีเนื้อเงิน แล้วก็มีเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองคำเขาว่า สร้างตามจำนวนสั่งจอง เนื้อเงินสร้างจำนวนหลักพันเท่านั้นนะครับ เนื้อทองคำกับเนื้อเงินจะมีการต่อโค้ดและหมายเลขกำกับไว้ทุกเหรียญนะครับ ส่วนเนื้อทองแดงนะครับ จะแจกผู้ที่มาร่วมทำบุญทอดกฐินของปีสี่หก จำนวนการสร้าง ก็เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าทำแจกผู้ที่มาร่วมทำบุญกฐิน ของปีสี่หกนะครับ เนื้อทองแดงจะสังเกตว่าจะมีการตอกโค้ดอย่างเดียวนะครับ ตอกโค้ดใต้ฐานขององค์หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ถ้าไม่ตอกโค้ดก็ต้องพิจารณากันอีกทีนะครับ เพราะตอนนี้เนื้อทองแดงมีของเก๊ออกมาระบาดแล้วนะครับ สังเกตกันให้ดีตอกโค้ด องค์พระเนื้อหามวลสารพิมพ์คมชัดลึกนะครับ ประสบการณ์ มีการเอาเหรียญกฐินปีสองห้าสี่หกนะครับ ก็คือเหรียญรุ่นนี้ ไปลองยิงกันนะครับ ยิงไปถึงห้านัดเลย ยิงไม่ออกสักนัดนะครับ ยิงไปห้านัด ยิงไม่ออกสักนัด จึงเป็นที่มาของเหรียญห้าแชะ ประสบการณ์ห้าแชะนะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ธรรมดานะครับ เหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญที่อย่ามองข้ามเด็ดขาดนะครับ ด้วยประสบการณ์ และเหรียญออกมาด้วยการทำบุญ จึงเป็นเหรียญที่อย่ามองข้ามเด็ดขาด แนะนำอีกเหรียญนะครับ เหรียญกฐินปีสองห้าสี่หก หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ
ฝากกดติดตามช่องที่อยู่ด้านบน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ